ใครดูสายท่องเที่ยวครับ Yes I Go ก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่ผมเป็นแฟนคลับครับ
อืมน้องยาซีนใช่ไหม
ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ปืน อาร์ พี จี ไปไปยืนฉี่อะไรมุมเสาวะเนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ ไม่ยืนไปเลย
เฮ้ย
ไอ้เบิร์ด
ที่ฉี่เยอะแยะปืนบอลเขาเตะกันอยู่
แม่งมันมีสิ่งที่เรียกว่าห้องน้ำในปืน
โอ้โหแล้วแย่งซีนดีนะเขาไปยิงเข้า
โอ้โห
ไม่รู้ว่ายิงเข้าจะดูอะไรดี
ตายที่เยี่ยวมีเยอะแยะแม่งไปเยี่ยวตรงข้างสนามให้กล้องจับ
นั่นแหละแล้วไม่รู้ตัวนั่นแหละไม่ได้จะไปยืนวอร์มอีกนะ
ยังไม่เออ
เขาซ้อมกันแทบตายโอ้ยนี่มาแล้ว
นี่
ตัดมาให้ดู
นี่ แม่งมีตั้งที่ให้เยอะให้เยี่ยว คนแม่งไปเยี่ยวเขาจังหวะเตะมุมผมบอกเลย
โอ้โห
มันตั้งใจอันเนี้ยมันตั้งใจ
ตายเลย ใช่กันมันรู้มุมกล้องไงโอ้
โอ้โห บ้าชัด
ถ้าทีมงานขอก็ให้นะ
ๆโอ้ สุดยอดครับผู้ชายคนนี้ฮะเปิดตอนนี้มึงดังมากกูบอกเลย
อ่าอย่าลืมไปย้อนหลังดูแล้วน้องปืน
ตอนนี้แฮชแท็กปืนยืนเยี่ยวนะเฟี้ยวเลยฮะอันดับหนึ่งไม่ได้เทรนด์ทวิตเตอร์เลย
<laughs>